สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ Chill Chill Security by SECPlayground ผมสุเมธจิตภักดีบดินทร์ดำเนินรายการนะครับ episode นี้จะพูดถึงเรื่องของ Arbitrary File Upload Security Misconfiguration นะครับ อันนี้เป็น lab ในตัวของ SECPlayground เองนะครับ ซึ่งตัวของ lab ใน part นี้เนี่ยเป็นเรื่องของการ config การ handling ส่วนของตัว .php ที่ผิดพลาดนะครับ คือในส่วนของตัว Apache เองเนี่ย เวลาที่เรา treat ในเรื่องของไฟล์ต่างๆนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่า โอเค ถ้าเป็นไฟล์ประเภทนี้จะต้อง treat เป็นลักษณะ เอช ที เอ็ม แอล นะ ถ้าเป็น .php นะ จะต้อง treat เป็นตัวของเอ่อ application ที่เป็น พี เอช พี อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นคือการ configuration ในบางครั้งเองเนี่ย มันจะผิดพลาด เพราะว่าเอ่ออย่างยกตัวอย่างในที่นี้นะครับ ถ้าเป็นเราเขียนเป็นตัวของเอ่อ at handler application slash x ขีด httpd ขีด php แล้วก็ .php เนี่ย มันจะหมายความว่าการมี .php ประกอบอยู่ใน suffix ใดๆ ก็แล้วแต่ถือว่าเป็นการประมวลผลแบบ พี เอช พี ไฟล์ทั้งสิ้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าถ้าเป็น .php เท่านั้นถึงจะทำงาน แต่ว่าถ้าเป็น .php jpeg ก็ทำงานเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นอันนี้คือส่วนที่เป็นการ configuration ที่ผิดพลาดของตัว application หรืออขอไปตัวของ Apache Server นะครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่เรื่องของตัว Arbitrary File Upload ได้นั่นเองนะครับ ก็คือเราอัปโหลดไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .php jpeg ตัวของเว็บเซิร์ฟเวอร์จะมองว่า โอเค ในเมื่อมันมีคำว่า .php อยู่ในชื่อไฟล์ ก็ถือว่าเอ่อเป็นไฟล์ที่เป็น พี เอช พี นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ย พอเป็น .php jpeg อ่ะ จริงๆแล้วมันควรจะถูกฟิลเตอร์ออก ควรจะมองว่าไฟล์นั้นเป็นไฟล์รูปภาพมากกว่าที่เป็นตัวของ .php นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวของช่องโหว่ใน part นี้ ทีนี้เราลองมาทำเรื่องของตัวโจทย์ lab กันนะครับใน part แรกเนี่ยผมก็จะทำการ start ตัวของเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาที่เป็นเป้าหมายนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการฝังตัวของ พี เอช พี code เข้าไปในตัวของ JPEG ไฟล์ จากนั้นก็เอาตัวของ JPEG ไฟล์นั้นอัปโหลดขึ้นไป แล้วก็ดำเนินการใช้งานตัวของ .jpeg นั้นนะครับ ในการที่จะโจมตีต่อนะครับ จะเป็นลักษณะของ Web Shell เลยนะครับอ่าในที่นี้นะครับเป็น สามสี่จุดหนึ่งสี่สามจุดหนึ่งเจ็ดหกจุดหนึ่งเจ็ดสอง ผมทำการเข้าผ่านตัวของเอ่อตัวของอ่าอันนี้คือเข้าผ่านตัวของ Kali นะครับ ก็จะขึ้นว่ามีไฟล์อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้กลับมาที่ส่วนของตัว part JPEG ไฟล์นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมมี JPEG ไฟล์อยู่นะครับ ชื่อว่าตัวของ s e p e k a jpeg นะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือผมจะใช้คำสั่งคำว่า jhead นะครับ jhead จะเป็นการแก้ไขตัวของ metadata ของตัวตัว JPEG ไฟล์นะครับ ในที่นี้ผมก็ทำขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปเป็น พี เอช พี code นะครับ เป็น system Get cmd แล้วก็ enter ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วทำการ copy ตัวของตัว SECPlayground jpeg นะครับ ไปไว้ .jpeg ไปไว้ .php jpeg นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมทำการอัปโหลดตัวของ php jpeg ขึ้นไป ซึ่งก็พบว่าเราสามารถอัปโหลดได้ปกตินะครับ เอ่อจากนั้นเสร็จนะครับ พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่ตัวของรูปภาพ จะพบว่ามันสามารถอัปโหลดได้แล้วก็ตัวของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะ treat ไอตัวของ .php jpeg เนี่ยว่าเป็นตัวของ P H P file จะเห็นว่าในที่นี้เนี่ยมีการรองรับเรื่องของการ execution ตัวของ C M D นะครับ คือเมื่อกี้ผมมีการระบุทำเว็บ shell ขึ้นมาว่าให้มีการ ใส่ตัวของ system เมื่อมี P H P code ที่ที่รันตัวของคำสั่ง system ซึ่งคำสั่ง system นี้จะรับตัวของคำสั่งอีกทีนึงมาจากตัวของตัวแปร P H P เอ่อ C M D นะครับ สิ่งที่ทำในในส่วนนี้ก็เลยเอ่ออัปโหลดขึ้นไปเมื่อเราเข้าไปที่ตัวของ SECPlayground php jpeg แล้วเนี่ย มันด้วยความที่มันมองว่าอันนี้คือ P H P application มันก็เลยพยายามจะ execution ตัวของคำสั่ง system แต่ว่าด้วยความที่คำสั่ง system เนี่ย เรายังไม่ได้กำหนดตัวของ C M D เข้าไปนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าขึ้น error อย่างนี้นะครับ สมมุติผมเปลี่ยนใหม่เป็น C M D เท่ากับ ls อีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะเห็นว่าผมสามารถ set execution file ได้ แล้วก็มีตัวของคำตัวของชื่อชื่อไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราอยู่ว่าโอเคใน path ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยมีมีไฟล์อะไรบ้างนะครับ อีกแบบนึงที่ผมลองดูก็คือใช้คำสั่งเป็น whoami จะพบว่าตอนนี้เราเป็นตัวของ web data อยู่ นะครับ อ่า ถ้าเรากลับไปที่ตัวโจทย์ ตัวโจทย์บอกว่าให้อ่านตัวของไฟล์ภายใต้ var web html นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งตรงนี้เป็น ls var web html ขึ้นมา จะเห็นว่าเราเจอไฟล์ flag ที่ซ่อนอยู่นะครับ ก็คือจะชื่อเป็นชื่อนามสกุลตัวนี้นะครับ ก็เราก็ทำการเข้าถึงตัวของไฟล์นี้อีกทีนึงนะครับ โดยก็เข้าตรงๆเลยนะครับ ก็จะพบว่าเราสามารถที่จะอ่านตัวของชื่อ flag เอ้ยตัวของ flag ภายในได้ในที่สุดนะครับ ดังนั้นในเห็นในเรื่องของการโจมตีใน part นี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจากการ configuration ผิดแค่เพียงจุดเดียวนะครับทำให้ตัวของแอปพลิเคชันนั้นมีช่องโหว่และทำให้สามารถถูกโจมตีได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น part สำคัญ การ configuration server ใดๆ ควรจะทราบว่าโอเค แต่ละส่วนทำงานยังไง เพื่อจะให้สามารถที่จะป้องกันเหตุที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ โอเค episode นี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ